สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลทุกท่านเสวนากฎหมายกีฬาวันนี้จะมาพูดถึงข่าวเศร้าของวงการฟุตบอลทั่วโลกนะครับโดยเมื่อวานซืนนะครับ Diego Maradona ครับเทพเจ้าลูกหนังของชาวอาร์เจนตินาแล้วก็ ชาวเมืองเนเปิลนาโปลีเนี่ยนะครับก็ได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับนะครับสำหรับ Diego Maradona เนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่เรียกได้ว่า100 ปีเนี่ยอาจจะมีผู้เล่นที่มีความสามารถอย่างนี้มาแค่คนเดียวนะครับโดยภาพลักษณ์ของมาราโดน่าเนี่ยก็มีทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านสว่างนะครับเล่นฟุตบอลเนี่ยเก่งมากนะครับแต่ว่าเราลองจะไป พูดถึงด้านที่ไม่ค่อยจะดีของมาราโดน่ากันก่อนสั้นๆแล้วกันนะครับก็ มาราโดน่าเนี่ยนะครับก็เคยถูกแบนจากการใช้สารต้องห้าม ในเกมกีฬาถึง2ครั้งนะครับในสมัยที่ เล่นให้กับสโมสรนาโปลีนะครับก็ มาราโดน่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยติดโคเคนนะครับโดย เสพโคเคนเนี่ยมาตั้งแต่สมัยอยู่กับสโมสรบาร์เซโลนานะครับและตอนที่เล่นให้นาโปลีนะครับมาราโดน่าเนี่ยเขาก็ ถูกแบนจากการที่มีสารโคเคนในร่างกายนะครับถูกแบนไปถึง15 เดือนนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นในปี 1994 นะครับเป็นการลงเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับมาราโดน่าเนี่ยเขาก็โดน สุ่มตรวจโดปอีกครั้งหนึ่งนะครับตรวจสารต้องห้ามนะครับและก็เช่นเคยครับมาราโดน่าเนี่ยก็ ถูกตรวจพบว่า มีสารโคเคนนะครับทำให้ในปี 1994 เนี่ยก็โดนแบนไปอีก 15 เดือนนะครับโดยถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยก็นอกจากการใช้สารกระตุ้นแล้วเนี่ยก็ยังมีพวกเรื่องเกี่ยวกับ ไปเล่นยานะครับแล้วก็ไปพัวพันกับแก๊งมาเฟียนะครับแล้วก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับนักข่าวเนี่ยเขาเคยจะไป ทำข่าวมาราโดน่านะครับแต่ว่ามาราโดน่าเนี่ยเขาก็อยู่ในที่พักใช่ไหมครับแล้วมาราโดน่าเนี่ยแกก็มีการเอาปืนอัดลมมายิงนักข่าวเลยนะครับก็อันนั้นเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าจริงๆคลิปนี้ไม่ค่อยอยากพูดที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็พูดให้รู้ไว้เฉยๆเท่านั้นนะครับสำหรับในด้านที่ความเป็นเทพเจ้าของมาราโดน่านะครับก็แน่นอนนะครับ เคยเป็นแชมป์โลกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 1986 นะครับนัดที่มาราโดน่าชนะอังกฤษนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาที่สุดนะครับ เอามือปัดบอลเข้าไปนะครับโดยมาราโดน่าเนี่ยก็บอกเองว่า อันเนี้ยมันเป็น Hand of God นะครับถ้าใครดูบอลเนี่ยต้องรู้จักแน่นอนนะครับและในแมตช์เดียวกันนะครับมาราโดน่าเนี่ยเขาก็เลี้ยงหลบผู้เล่นอังกฤษถึง5คนนะครับ ก่อนเข้าไปทำประตูนะครับก็เรียกว่าลูกนี้เป็น ลูกประตูแห่ง ทศวรรษเลยก็ว่าได้นะไม่ใช่ทศวรรษครับเป็นศตวรรษเลยก็ว่าได้นะครับลูกนี้ในความสามารถล้วนๆเลยนะครับ อีกทั้งนะ มาราโดน่านะครับตอนที่อยู่สโมสรนาโปลีเนี่ยย้ายจากบาร์เซโลนาเนี่ยก็มันก็มีเรื่องมีราวไม่ค่อยดีนะครับก็ย้ายมาสโมสรนาโปลีเนี่ยจากทีมที่หนีตกชั้นนะครับมาราโดน่าคนเดียวนะครับแบกทีมเนี่ยจนพาไปคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาได้ถึง2สมัยนะครับอีกทั้งคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพแชมป์ถ้วยของยุโรปด้วยนะครับก็เรียกได้ว่ามาราโดน่าเนี่ย สุดติ่งจริงๆนะครับโดยในช่วงปี 2000 นะครับตอนมาราโดน่าแกอายุ 40 เนี่ยแกก็มีอาการหัวใจล้มเหลวมาแล้วหัวใจวายมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ครั้งนั้นรอดมาได้นะครับโดยมาราโดน่าเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่า ถึงแม้เขาจะอายุ 40 นะครับตอนนั้นเนี่ยเขาอายุ 40 นะครับแต่ว่าเขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตมาคุ้มค่าแล้วเหมือนคนอายุ 70 นะครับ ก็เรียกได้ว่า ประวัติเนี่ยโชกโชนเลยนะครับทั้งด้านมืดและด้านสว่างนะครับแต่ว่าที่แน่นอนนะครับก็ เมื่อวานซืนก็ได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับแล้วนะครับเป็น ความสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการฟุตบอลนะครับประธานาธิบดีอาร์เจนตินาเนี่ยก็ประกาศลดธงครึ่งเสา3วันนะครับ ก็นับว่าเป็นข่าวเศร้านะครับ สำหรับแฟนบอลทั่วโลกและนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งด้านมืดและด้านสว่างของ Diego Maradona วันนี้ลาไปแล้วขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ